เจริญพรชมรมศิษย์วัดตากฟ้าทุกท่าน ในปีใหม่ 2565 นี้ ขอฝากชมรมศิษย์ทุกท่านว่า เราทุกคนนั้นต้องอยู่อย่างมีสติและไม่ประมาท ไม่ขาดในการสร้างคุณงามความดี เพื่อดำเนินวิถีชีวิตของเราแต่ละคนให้เป็นไปได้ ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ชมรมศิษย์วัดตากฟ้า ด้วยการอยู่แบบห่างเหิน เพราะด้วยมีโรคโควิดระบาดนั้น จึงฝากท่านทั้งหลายว่า แม้เราจะห่างกันไกลจำนวนหลายร้อยกิโล แต่ใจของเรานั้นจะต้องไม่ห่างกัน เราจะต้องรักกันทนุถนอมกัน มีอะไรคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน การสร้างความดีนั้น ความดีที่เกิดขึ้นทางใจ ทนุถนอมกันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เมื่อมีกิจกรรมอันใดเกิดขึ้นมา เราก็มีน้ำใจช่วยกัน แม้บางครั้งเราจะไปไหนมาไหนไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นน้ำใจคือการโอนเงินไปช่วยเพื่อนในขณะที่มีเรื่องราวไม่สบายใจเกิดขึ้น เช่น บิดามารดาหรือคนใกล้ชิดได้เสียชีวิตไป เราก็มีน้ำใจกัน เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงรักษาน้ำใจกันไว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในฐานะที่เรานั้นเป็นชมรมด้วยกัน คำว่าเจริญรุ่งเรืองคือใจของเราจะได้มีความเจริญเพราะความรักความสามัคคีกัน ในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 นี้ ขอให้ชมรมศิษย์วัดตากฟ้าทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้าในชีวิตด้วยกันทุกท่านเทอญ